ก่อนอื่นนะคะ ก็สวัสดีเด็กๆนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/1ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาในวันนี้นะคะ เป็นคาบโฮมรูมของห้องเรานะคะ วันนี้วันพฤหัสเราเจอกันในคาบของโฮมรูมนะคะ ในเรื่องการโฮมรูมในวันนี้นะคะ สิ่งที่มิตรจะมาแจ้งนะคะ เรื่องหลักๆเลยนะคะ จะขอเจาะเป็นเรื่องของเด็ก onsite นะคะ ในนี้ก็จะมีแค่อิม1คนถูกต้องไหมลูกนะคะ ที่เป็น onsite เด็ก onsite นะคะ ในวันที่ 31 มกราคมนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์หน้านะคะ เราจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ กฎการปฏิบัติเหมือนเดิมนะคะ เราจะต้องส่งไทม์ไลน์ให้เป็นปัจจุบัน นะคะ ส่งไทม์ไลน์เหมือนเดิมค่ะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ จันทร์พุธศุกร์ นะคะสำหรับเด็ก onsite นะคะ เราจะกลับมาเรียนในวันจันทร์ ที่ 31 นี้ทำเหมือนเดิมนะคะกฎมาตรการเหมือนเดิม ตรวจ ATK นะคะ ส่งวันที่ 30 ก็คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ส่งผล ATK ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ก่อน 5 โมงเย็น ถ้าไม่ส่งวันจันทร์จะไม่สามารถเดินทางมาเรียนที่โรงเรียนได้ เฉพาะเด็ก onsite นะคะ ในนี้ณตอนนี้เลยเด็ก onsite ที่เข้าก็จะมีอิมแพนด้าพุทนะคะ ชีน่านะคะ วันที่ 30 ส่วนแพนด้าเดี๋ยวนะ
พี่คะ
วันที่ 30 ส่งผล ATK นะคะ ส่งผล ATK กรณีที่จะขอออนไลน์ก่อนนะคะ อย่างแพนด้าเนี่ยนะคะ ให้ส่งแค่ไทม์ไลน์ ATK ยังไม่ต้องส่ง จะมาสมมติว่าขอลาไป3อาทิตย์ อาทิตย์ที่ 4 จะกลับมาแพนด้าค่อยส่ง ATK โอเคไหมคะ แล้วค่อยกลับมาเรียน โอเคไหม แล้วก็การปฏิบัติตัวก็เป็นเหมือนเดิม จันทร์พุธศุกร์3วันนะคะ ที่ต้องส่งไทม์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการกลับมาเช็คไทม์ไลน์เหมือนเดิมนะคะ วันอาทิตย์ส่งผล ATK นะคะ ส่งใน School Plus นะคะ แล้วก็ทำไทม์ไลน์ด้วยนะคะสำหรับคนที่มาเรียน onsite นะ ย้ำว่าเรียน onsite นะคะ ส่วนออนไลน์นะคะ ก็ยังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เรื่องที่เป็นห่วงเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการส่งงานนะคะ งานที่ค้างนั่นเองนะคะ หนูเห็นปฏิทินการศึกษาแล้วใช่ไหมนะคะ วันที่ 28 นะคะ ในเดือนกุมภาเราจะมีการ สอบปลายภาคนะคะ ก็คือสอบปลายภาคเรียนที่2นะคะ หนูจะขึ้นมาอยู่ม.2 แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ให้วางแผนในการทำงานส่งให้ดีนะคะ ใครที่ยังทำงานไม่ทัน และงานยังไม่เป็นปัจจุบันนะคะ ก็ขอให้รีบทำ นะคะ อ่ะงานค้างเนาะส่วนมากเนี่ยคุณครูผู้สอนในบางท่านเขาก็จะส่งมาให้มิตรโดยส่วนตัว ในบางครั้งก็ไม่ได้ส่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรายวิชาไหนส่งมาให้ มิตรก็จะส่งให้ในรายกลุ่มใหญ่ก็คือของนักเรียนชั้นม.1/1 แต่ถ้าเกิดคุณครูไม่ได้ส่งมานะคะ ก็เขาอาจจะมีการทวงในรายวิชา เพราะฉะนั้น นะคะ เพื่อความรับผิดชอบของตัวนักเรียนเองนะคะ นักเรียนก็ต้องตรวจเช็คงานตนเองด้วยนะคะ ว่าตัวเองนั้นยังขาดงานอะไรนะคะ ตรวจจากกลุ่มที่เขารับส่งงานนะคะ ลองดูว่าตนเองนั้นนะคะ ขาดงานไหนแล้วก็สมุดจดการบ้านเล่มสีเขียวนะคะ ระหว่างที่ออนไลน์หนูก็ต้องจดการบ้านลงไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้นักเรียนลืมนะคะ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาสั่งการบ้านอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมเขียนให้เป็นปัจจุบันด้วย แล้วเด็กออนไลน์นะคะ ก็ต้องจดเหมือนกันนะลูกในเล่มสีเขียวที่หนูได้ไป ที่เป็นสมุดจดการบ้าน หนูก็ต้องจดให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ onsite ก็เช่นการเปิดมานะคะ เปิด onsite วันจันทร์นี้นะคะ หนูก็ต้องเอามาส่งให้มิตรตรวจเหมือนเดิมนะคะ ฝากเด็ก onsite อีกรอบหนึ่งนะคะ วันที่ 30 นี้นะคะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ จะต้องส่งผล ATK ฟังดีๆนะ เด็ก onsite ที่เพิ่งเข้ามา จะต้องส่งผลตรวจ ATK นะคะ ขอก่อน 5 โมงเย็น นะคะ ถ้าหลังจาก 5 โมงเย็นไปแล้วเนี่ยนะคะ วันที่ 31 ถ้าหนูไม่ส่ง วันที่ 31 จะมาเรียนไม่ได้นะคะ จะไม่ให้มาโรงเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตรวจ ATK เป็นสิ่งสำคัญนะคะ หนูต้องส่งก่อนแล้วถึงจะมาเรียนในวันจันทร์ได้ และเวลาที่ส่งผลตรวจ ATK นะคะ ใน Google ขออภัยใน School Plus หนูต้องทำไทม์ไลน์ส่งมาด้วย และจะกลับมาทำไทม์ไลน์เหมือนเดิม ก็คือวันจันทร์ วันพุธ และก็วันศุกร์ 3 วันเหมือนเดิมนะคะสำหรับเด็ก onsite นะคะอ่ะก็มีก็จะมีเรื่องมาฝากพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ ก็มีเรื่องของเด็ก onsite ที่จะกลับมาเรียนในวันที่ 31 นี้ ส่วนเด็กออนไลน์นะคะ ที่เลือกเรียนออนไลน์ไว้ หนูก็ยังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ หนูจะมาวันที่ 31 ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูต้องเรียนออนไลน์ก่อนนะคะ ให้มันจบ1เทอมนี้ไปนะคะ แล้วก็เทอมหน้าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะคะ อ่ะใครมีคำถาม เกี่ยวกับการเรียน onsite มีไหมคะ เด็ก onsite อย่าลืมทำงานให้เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ แล้วก็กฎปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับโควิดก็เหมือนเดิมนะคะ ส่งผลตรวจ ATK วันที่ 30 นะคะไทม์ไลน์ทำ3วันก็คือจันทร์พุธศุกร์3วันนะคะ ทำตามวันที่ที่เรามาโรงเรียน ส่วนของ Panda เนี่ยจะขอพัก 3 อาทิตย์ที่จะ รักษาพวกขาใช่ไหมคะที่ Panda เคยแจ้งไว้Panda ก็ยังไม่ต้องส่งผลตรวจ ATK แต่ Panda อยู่บ้าน Panda ต้องทำไทม์ไลน์ส่งให้มิดด้วยนะคะ ทำไทม์ไลน์เหมือนกับเพื่อนๆที่มาเรียน ส่วนออนไลน์ไม่ต้องทำไทม์ไลน์นะคะ เฉพาะแค่เด็ก onsite ส่วนออนไลน์เนี่ยเรื่องที่เป็นห่วงเลยก็คือการส่งงาน นะคะ การส่งงานขอให้เด็กๆส่งงานให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็คำนึงถึงระยะเวลาด้วยนะคะ เราเหลือเวลาเรียนอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ถึงวันที่ 28 กุมภาเท่ากับว่าพวกหนูไม่มีสิทธิ์ส่งงานแล้วนะคะ อาจจะต้องมีการติดศูนย์ติดรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้อยากให้ติดศูนย์ติดรอนะคะ ให้พวกหนูรีบทำงานส่ง วิชารองนะคะ วิชารองที่ไม่ใช่ 5 วิชาหลัก จะต้องส่งเกรดก่อน 5 วิชาหลัก เพราะฉะนั้นนะคะ ให้หนูเด็กๆทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญกับทุกรายวิชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาหลักหรือวิชารองนะคะ เคลียร์งานให้ครบ เคลียร์งานให้เป็นปัจจุบัน นะคะ ไม่ใช่แค่วิชาของมิตรนะ เอาให้ครบทุกวิชา วิชาของมิตรเองเนี่ยเด็กๆบางคนก็ยังไม่ส่งก็มีนะ อย่าลืมกลับเข้าไปเช็คด้วย ถ้าหนูไม่ส่งมิตรก็ให้ศูนย์หนูเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นประจำชั้นเราไม่ให้นะคะ ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเคลียร์งานด้วยนะคะ ฝากไว้เคลียร์ให้ครบทุกรายวิชานะคะ ทั้งวิชาหลักและก็วิชารอง โอเคไหมคะ อ่ะ มีคำถามไหมลูกเกี่ยวกับการตรวจ ATK และการส่งงาน วิธีการเช็คงานก็อย่างที่เคย บอกไปนะคะ ก็ดูตามในกลุ่มนะ ว่าตัวเองยังไม่ส่งอันไหนหนูน่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นดูแลตนเองด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งวันที่ 31 สำหรับเด็ก onsite นะ onsite อย่างเดียวนะคะ ออนไลน์ก็เราก็มาเจอกันในช่องทางออนไลน์เหมือนเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ในวันจันทร์ก็ ให้เด็กๆเนี่ยดูแลสุขภาพตนเองนะคะ ให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาโฮมรูมเจอกันใหม่ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ